นี่วันนี้พามาทานอาหารแพ้ท้อง
โอ้แพ้ท้อง
ยำยอลองกินไหมคะ
ยำหมูยอ
อร่อยนะ
นี่คุณพี่ของคุณพี่ทานอันนี้ดีกว่าตำขี้เปียก
มีอะไรบ้าง อะไรคะเนี่ย ตำข้าวเปียกเอาไก่อบโอ่งไหมคะเอาแต่ไก่เดี๋ยวโอ่งยัดมันจะได้หายไวอันนี้ดีนะเนี่ยเขากำลังมาเลย
อ่ะ
ปาเต้ทอด
ปากเป็ด
นี่ที่รักเมนูสำหรับที่รักเลยแกงกะหรี่ลาว
มึงจะบ้าเหรอเอาคำว่าลาวกับแกงออกเหลือแต่กะหรี่อย่างเดียวโอเค อย่างอื่นไม่ต้องเอามา
วันนี้คือร้านอาหารเนี่ยลาวต้มลาว
แล้วยังไง
เห็นหนูแบบปวดท้องไงเหมือนจะแพ้ท้องก็เลยพามากินอาหารแซ่บ เป็นไปได้นะ
ดีเป็นไปได้
เราเคยดูดวงบ้างป่ะว่าวันนี้แบบเดือนนี้หรือปีนี้แบบจะมีแบบข่าวดีอะไรเงี้ย
ข่าวดีเรื่องอะไรแต่งงานกับมึงเหรอ
เอาท้องไง แต่งงานกูเฮียอะไรแต่ผัวมึงรอที่บ้าน
เออ ถ้าลูกถ้ามันท้องกลางรายการแล้วลูกมันจะชื่ออะไร
ออส ก็กูเป็นคนดูแลไงเดี๋ยวลูกมึงออกมากูก็ต้องจ่ายค่าเทอมลูกมึงอยู่ดีมึงอย่าให้กูพูดว่าทุกวันนี้ทุกเดือนนี้โอนให้เท่าไหร่ อย่าให้กูพูด
อย่าพูดเยอะสารกรเรียกอยู่
เฮ้ยจริงเหรอ กูว่าเข้ารายการเลยดีกว่าเฮียสัมภากรมารับไปเลยสัตว์ไปเลย
แล้ว
น้องเอวา นี่บอกเลยว่าก็คือคุณหน้าคุณตาอยู่แล้วเพราะว่าเขาก็คุกคีกับนิกกี้อยู่ซึ่งนิกกี้กับเราเนี่ยมันก็จักรวาลเดียวกันอยู่แล้วจักรวาลเดียวกันมันจะ cross กันไป
แต่ก็
cross กันมา
หนูเคยฟังคำทะลึ่งแค่ไหนได้แค่ไหนอะ
เอาจริงๆเมื่อกี้ที่นั่งฟังพี่โอ๊ตกับพี่ซานิหนูตกใจมากเลย
เหรออันนี้พี่คุยกันเป็นปกติเลยเมื่อกี้ที่พี่คุยกันว่าเอาโอ่งยัดเข้าไปแล้วก็อะไรอย่างเงี้ย
จริงเหรอ
เพื่อให้ช็อกโกแลตออกมาจาก
คือไป ใช่ใช่
มดลูกอะไร
<laughs> มีเพื่อนกะขระแบบพวกพี่ไหม
ไม่มีเลยค่ะ
แต่หนูเหมือนพูดไม่ค่อยชัดเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะหนูเรียนอินเตอร์ตั้งแต่เด็ก
โสดมานานยัง
2 ปี
มีคนคุยไหม
มีคนคุยแต่ว่าเหมือนไม่ได้จริงจังอะไรแบบเนี้ย
หนูอายุเท่าไหร่ละคะ
23
แล้วตอนเรียนแบบมีแฟนมากี่คนแล้วคะ
2 คนค่ะ
คนแรกตอนอายุ
ตอนอายุ18
18ก็คือเพิ่งขึ้นปีหนึ่ง้
โอ
ตอนนี้มึงรู้ไหมน้องเขามีอะไรบ้าง
น้องเขามีตึกกี่ชั้นนะ 13 ชั้นบ้านเขาอะ 13ชั้น
บ้านเขาบ้านเขาบ้านเขา
ราคามูลค่า
ก็คือประมาณพารากอนน่ะ
ราคาเท่าไหร่นะ
ประมาณหลักพันค่ะ
หลักพันพี่มีประมาณ180พี่ซื้อต่อได้ไหม
พันล้าน
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูมี 1,500 ตอนนี้ควักให้เลย
แต่ว่าที่กูตกใจก็คือน้องเขาบอกว่าเขาไม่มีเพื่อนเลย หมายถึงว่าเพื่อนเที่ยวเพื่อนแฮงเอาท์ไม่มีเลย
หนูตอนหนูเด็กๆหนูเรียนที่ไทยตลอดใช่ป่ะคะ
หนูเรียนที่ไทยแต่ว่ามีไปเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนที่ญี่ปุ่นค่ะ
ตอนนี้ไม่มีเพื่อนมัธยมเพื่อนอะไรอย่างนี้เหรอ
คือเพื่อนหนูตอนนี้อยู่ต่างประเทศค่ะเพราะว่าเหมือนเราเรียนอินเตอร์ไงไม่ได้
เหมือนมีเพื่อนอยู่ที่นู่นหมดเลยแล้วต่างคนก็ต่างไปเรียนต่อบางคนก็ไปเรียนต่อบางคนก็กลับบ้าน
ใช่ค่ะบางคนก็ต่อโทด้วยตอนนี้
แล้วไม่มีเพื่อน มหาลัยบ้างไหม
เพื่อนที่มหาลัยหนูจะออกแนวแบบคือจะมี exchange คือมีเหมือนเด็กฝรั่งก็จะมีมาจากสวิตเซอร์แลนด์แล้วก็มีสวีเดนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อแปลว่าเรียนอินเตอร์ด้วยใช่ไหมมันก็อ๋อ
ใช่ค่ะ แล้วเขาก็จะไลฟ์สไตล์ไม่เหมือนหนูเพราะว่า
เขาไม่ช้อปปิ้งเขาไม่แต่งตัวเขาไม่บ้าแบรนด์เนมเขาไม่เป็นอะไร
อืม
จริงเหรอ
เลย
ใช่ค่ะไม่ใช่หมายถึงคนพวกนั้นไม่ดีหรือหนูดูถูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าหนูแค่ไม่ได้อินกับพวกนั้นคือไม่ได้รู้สึกว่าอยากได้หรือชอบหรืออะไรอย่างเงี้ย
ไม่แปลกเว้ย
อืม
มึงน้องเขาใส่มากน้องเขาไม่มีอะไรอย่างชาแนลไม่มี
ก็เนี่ย มึงฟังนะก็เนี่ยกูไม่เห็นเครื่องประดับในมือเขาเลยอ่ะ
หรือชอบใส่ยางมัดผม
เนี่ย
เออ
มึงเก็ตปะต่างแล้วดูดิ
แล้วชุดนี้ก็ยืมน้องมายืม
ให้ดู แล้วดูมึงดูดิต่างหูก็คือไม่ใส่นะคนน่ารักเลย
คือน้องดูเป็นคนธรรมดามากเลยอะ เอ้ยเป็นเรื่องที่ดีนะเป็นเรื่องที่ดีนะเป็นเรื่องที่ดีนะแบบพ่อแม่เขาสอนดีนะ
พ่อแม่เลี้ยงมาดีมากใช่
น้องบอกว่าจริงๆน้องอยากทำงานในวงการ
อืม
คนเลยแบบ
คือตั้งแต่เด็กๆแล้วหนูก็จะมีที่บ้านก็คือทุกวันเสาร์จะจัดให้อากงอาม่ามาดูละครเวทีที่สร้างเองอะค่ะ
อ่า
สร้างในบ้านเหรอ เยโด
จริงๆ
ใช่แล้วแบบก็จะจัดท่าเต้นแล้วก็ให้ทุกคนมาเต้นแล้วก็คิดค่าตั๋ว20
อ๋อ
บาทอะไรอย่างเงี้ย
ที่บ้านสนับสนุนด้วยว่าหนูอยากเล่นเป็นการแสดงอะไรเงี้ยเหรอ
เอ็นดู
ไม่สนับสนุนเลย <laughs> เพิ่งมาสนับสนุนปีนี้
เขาไม่อยากให้เป็นเขาไม่ชอบเขาบอกว่าเต้นกินรำกิน
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
คนสมัยก่อนใช่ไหม
เขาไม่ชอบเหมือนเขาบอกว่ามันเป็นอะไรที่ไม่มั่นคงอะค่ะแล้วก็อากงอยากให้อยู่แบบ
อืม
low profile ที่สุดใช่
เฮ้ยแต่เหมือนแม่กูเลย
คือหมายถึงว่าจะได้ไม่ต้อง
เพราะว่ากลัวว่าเดี๋ยวคนจะหาว่าอวดด้วยหรืออะไรแบบเนี้
แม่กูเลย อืม
อ๋อคนสมัยก่อนนะแปลว่าสู้มาตั้งแต่ตอนยังไม่มีอะไร
ย
อืม
ใช่อากงไม่มีอะไรเลย
พอวันที่รวยขึ้นมาเขาก็เลยทำตัวเหมือนเดิม
อืม
ใช่วัน
เหมือนแม่กูเลยเริ่มต้นจากวันที่ไม่มีอะไรจนทุกวันนี้ไม่เหลืออะไรละ
ว่าแล้วว่าต้องมีมุกอะไรสักอย่าง
แม่กูนอนหนาว เล่นพ่อเล่นแม่กันแล้ว
โถ โถอีลูกทรพี
คราวที่แล้วขายนี่ขายข้าวแกงอยู่สามแยกตอนเนี้ย
เออ ขยับไปสี่แยกแล้ว นี่ล่าสุดห้าแยกปากเกร็ดติดต่อมาแล้วเดี๋ยวแม่กูจะขยับร้านแล้ว ชอบมากไหมไอ้สัตว์
โถอีลูกทรพี
<laughs> แต่หนูอยากเป็นนักแสดง
อยากเป็นมากเพราะอะไร
ใช่หนูอยาก ชอบการแสดงเพราะหนูรู้สึกว่าการที่แสดงอ่ะหนูรู้สึกแบบใจมันฟูอ่ะเหมือนตัวละครมันมีชีวิตแล้วเราทำให้
หนูเคยแสดงอะไรมาบ้างไหมคะ
หนูเคยแสดงละครเวทีตัวเองค่ะ ใช่แล้วก็ตอนนี้มี 6ฉากพักใจ
นี่เดี๋ยวแป๊บนึงนะละครเวทีของเขาคือเขาลงทุนไปขอตังค์อากงแล้วก็จัดละครเวทีเองซื้อตั๋วขายตั๋วเล่น4 รอบ
ใช่ค่ะจัดที่
ที่ไหน
M Theater
เฮ้ย
ว้าว
เดี๋ยวนะหนูเขียนบทเอง
อันนี้คือเหมือนครูหนูเขียนค่ะมีครูสอนการแสดงช่วยเขียน
แปลมาเหรอคะ อ่า
ก็ไปจ้างเขามาอีก
แล้วก็หนู ใช่
เชี่ยจริงจังสัสๆเลยอ่ะ
ถ้าอยากดูใน YouTube Search ได้ค่ะว่าเอวาแล้วก็เติมเต็มเป็นชื่อเรื่อง
ว้าวแต่ว่าคิดว่าหนูน่าจะทำได้ดีเพราะว่าเขาตั้งมั่นอะว่ากูอยากมีชื่อเสียงอะ
อืม
การมีชื่อเสียงของเขามันเดี๋ยวก่อนนะไม่อยากให้ชาวเน็ตตีความว่าอยากดังมันไม่ใช่อย่างนั้นนะ
เออเออเออ
คือเขาอยากมีชื่อเสียงเพราะว่าเขาอยากจะแสดงความสามารถตัวเองให้ทุกคนเห็นว่ากูชอบสิ่งเนี้ยกูรักกูอยากเป็นนักแสดงอะ
อืมทำได้ และอาชีพนี้เหมือนมัน เออแล้วเหมือนอาชีพนี้เติมเต็มชีวิตกูประมาณ
ใช่
ไม่ต้องให้เขาเล่าด้วยว่าเขาไม่ใช่ว่าอยากดังแบบอยู่ๆเขาไม่ได้เรียนเขาไม่ได้อะไรนะ
นี้
เออ
หนูต้องเล่าด้วยว่าที่หนูเรียนอะไรมาบ้างตั้งแต่กี่ขวบลูก
เออ
เรียนเยอะมากเลยค่ะ
เรียนแบบเรียนพิเศษอะไรเงี้ยเหรอคะ
ถ้าเรียนการแสดงอะค่ะหนูเรียนตั้งแต่16เรียนกับครูหลีเจินครูบิวภาษาอังกฤษก็เรียนกับมิสเตอร์โรบินคือเหมือนเรียนทุกแขนงแล้ว
อืม
อืม อ่ะกลับมาคุยเรื่องความรักหน่อยแฟนสองคนทำไมถึงเลิกกันครับ
คนแรกอ่ะเป็นคนแบบไม่ดีเลยอะ <laughs> คือตอนแรกที่หนูคบกับเขาทุกคนแบบเรียกว่าทุกคนเตือนหมดเลยว่าอย่าคบนะคนนี้เจ้าชู้ชอบเที่ยวกลางคืน
อืม
อืม
คือในฝั่งเด็กอินเตอร์ทุกคนรู้จักคนนี้หมดเลย
อืม อือฮึแล้วทำไมหนูถึงชอบเขาทำไมหนูถึงชอบเขา
คือ หนูไม่รู้ว่าแบบหนูเชื่อว่าเป็นเพราะกรรมนะคือหนูเชื่อเรื่องพวกนี้อะค่ะ
อืม
เหมือนทำกรรมกับเขามาแล้วก็วันแบบชาตินี้ก็เลยต้องได้ใช้ต้องได้
ใช่ค่ะรู้สึกแบบนั้นจริงๆ
ถ้าพี่เชื่อเรื่องนั้นจริงๆนะพี่คืออัตถตวิบากกรรมแบบ
ครบ
วิบากแบบ
หนูต้องตกนรกแล้วไง
ยิ่งกว่าโฟวิวอ่ะ
ต้องโดนธรณีสูบ
วิบาก โอ้ที่พี่ทำทุกวันเนี้ยโอ้โห บังเพื่อนเลยมันทีมงานอะบัง
ไม่หนูเชื่อคำหนึ่งไหมคำว่าศีลเสมอกันหนูเชื่อป่ะ
เออเชื่อค่ะ
เนี่ยคำนี้แหละมึงไม่ต้องมากำเกิมเฮียอะไรมึงกับกูก็ไม่ได้ต่างกันหรอกไอ้เฮีย
แล้วไงแล้วหนูมันเลิกเพราะว่าจับได้
จับได้
แล้วคนที่สองล่ะ
คนที่สองที่เลิกเพราะว่าเขาไม่รักหนูเท่าที่หนูรักเขาอะ คือเหมือนหนูอยากเจอเขาเขาก็จะบอกว่าไม่ว่างเจอนะ
อืม
หรืออยากคุยด้วยก็จะแบบเล่นเกมอยู่อย่ามายุ่งได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่คนนั้นก็เป็นคนดีไม่ได้นอกใจคนนั้นไม่ได้นอกใจ
แต่ว่า มันด้วยความที่แบบเหมือนเขาไม่ได้รักเรา
แต่ว่าหนูอยากได้ เหมือนแบบหนูอยากไปเที่ยวบ้างอยากเจอบ้าง
หนูเป็นแปลว่าหนูเป็นคนติดแฟนเหรอติดแฟนเหรอ
ถ้ามีแฟนก็ติดก็คืออยากเจออยากไปเที่ยวด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืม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 
เพราะหนูไม่มีเพื่อนไงก็ถ้ามีแฟนก็คือเหมือนเป็นเพื่อนสนิทที่สุด
อ๋อ เข้าใจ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 ก็แสดงว่าถ้ามีอะไรก็จะปรึกษากับแฟนคุยกับแฟน
ใช่ ใช่ค่ะ
สักเกือบทั้งหมด
ใช่ทุกอย่างเลย
อ๋อ โอเคเอ้ยก็
ทอมได้ไหมทอมได้ไหม
หนูไม่ได้แบบ
ไม่ได้เป็นทางนั้น
ไม่ชอบเรื่องนี้ใช่แต่ว่าไม่ได้เป็นทางนั้น
อ่า สเปคของหนู physical ก่อนไหมเรื่องแบบรูปร่างหน้าตาแบบ
สเปคที่ชอบ อ๋อ physical ชอบคนที่สูงกว่าหนูสูงกว่า170ค่ะแล้วก็หนูมันไม่มีสเปคเพราะแฟนสองคนแรกของหนูก็ผิวคล้ำทั้งคู่เลยแต่ถ้าเลือกได้หนูชอบคนขาวมากกว่า
ดูสูงเท่าไหร่ฮะ อืม
ชอบแบบ
ชอบตี๋ตี๋เหรอ
ใช่ค่ะถ้าเลือกได้ชอบตี๋ๆอายุโตกว่าหนูได้ค่ะไม่เกิน32อะไร
อืม แล้วเด็กเด็กกว่าหนูได้ไหม
ไม่คบเด็ก
อ๋อไม่คบเด็ก
เพราะว่าหนูกลัวว่าแบบคนจะว่าเขาไม่ดีเลย
ก็พากันยิ่งเด็กก็เข้าไปอีกเนี่ย
ใช่
คือน้องอยากมีแฟนผู้ใหญ่เพราะว่าน้องดูเป็นเด็ก
เขาเป็นเด็กไง
จะได้ปรึกษาได้คุยได้
ไม่แล้วอย่างอีกอย่างหนึ่งก็คือแม่เขาจะได้หายห่วงขึ้นมาอีกนิดนึงว่าอย่างน้อยมีคนที่แบบ
อืม
ดูแล
ดูแลได้หรือว่าโตแล้วมีประสบการณ์แล้ว
ค่ะ ใช่
เขาชอบผู้ชายรักเด็กแล้วก็ต้องรักสัตว์
อ่า
สำหรับหนูถ้าหนูเห็นผู้ชายเล่นกับเด็กหนูจะรู้สึกว่าเขาแบบมีเสน่ห์มากเลยอะถ้าผู้ชายที่มีความเหมือนแบบมีความเป็นพ่ออะเพราะเหมือนตอนเด็กๆอาจจะพ่อหนูไม่ค่อยมีเวลากับพ่อด้วยเพราะพ่อหนูทำงานต่างประเทศแล้วหนูมีแฟนหนูก็อยากได้ใครที่แบบเหมือนพ่อนิดนึงคือเหมือนแบบจะเป็นห่วง
ทำงาน
take care อะไรเงี้ย
รวยได้ไหม
ไม่ต้องรวยก็ได้คือแม่หนูไม่เครียดอากงก็เหมือนกันคือเขาจะเอาแค่แบบขอแค่คนดีขยันซื่อสัตย์อะไรเงี้ย
ต้องเข้าวัดไหม
ถ้าเข้าวัดได้ก็ดี
อ่า
พันนี้เขาชอบเข้าวัด
ใช่หนูชอบเข้าวัด
ถ้าเข้าวัดไปแต่ว่าไปขโมยเงินตู้บริจาคเงี้ยได้ไหม
ไม่ได้อันนั้นผิดศีล
โอ้ ขอโทษนะหนูเอาหน้าหลบไปเดรัจฉาน
เออนี้ได้อีกแล้วว่ะ
ไม่เอาสิ
บูลลี่อ่ะ
อย่าพาลงไปบาปกรรมทุกวันนี้ยังไม่พออีกเหรอ
ก็พา ก็พาไปวัดไงแล้วก็เดี๋ยวเอวาไปไหว้
เอาไปตรงนู้นก่อน
โบสถ์ก่อนโบสถ์เลยนะเดี๋ยวพี่ไปศาลาแป๊บนึง
แล้วพี่ไปทำอะไรพี่ไปทำอะไร
พี่จะไปหยอด
เอาไม้หนีบ
เออแล้ว
แต่มันเอาลงได้เพราะมันเล็กมาก
ได้พี่เคยทำอะไรวะเนี่ย
อะไร โถเดรัจฉาน ไม่ได้ด่ากู มาถึงข้อดีข้อเสียของหนูหน่อยเอาข้อดีนี่คือมากมายเลยหน้าตาดี
ข้อดี ใช่
ผิวพรรณดี
ใช่
ชาติตระกูลดี
ถูกต้อง
ครอบครัวดีการศึกษาดี
มองโลกในแง่ดี
มองโลกในแง่ดี บุหรี่ไม่สูบเหล้าไม่กินเข้าวัดไม่พูดคำหยาบ
รักสัตว์รักเด็ก
ไม่ฟุ่มเฟือยไม่ติดของแบรนด์เนม
ก็นี่กูยังไม่เห็นเขาใส่อะไรเลยเนี่ย ข้อเสียเลยแล้วกัน
ข้อเสียก็คือเป็นคนใจร้อน
ตรงไหน
หนูใจร้อนเหรอ
หนูใจร้อนเหมือนแบบสมมติหนูสั่งอาหารแล้วอาหารมาช้าแบบสมมติครึ่งชั่วโมงอย่างเงี้ยก็จะเริ่มบ่น
อ๋อใครใครก็บ่น
โอ้ย ปกติลูก
ใครใครก็บ่น
อ๋อ
เนี่ยครึ่งชั่วโมงทำเฮียอะไรกันวะอย่างเงี้ย
ก็คือใจร้อน
มีอะไรอีกไหมมีอะไรขับรถใจร้อนไหม
หนูขับรถไม่เป็นด้วย
อ๋อ
นี่ก็ข้อเสีย
มีคนขับรถ
ถ้ามีแฟนก็ต้องเป็นคนขับให้ด้วย
ไม่เสียแฟน
ไม่ยากไม่ยาก
แล้วก็มี
ขี้งอนไหม
ขี้งอน แล้วก็ขี้หึงด้วยคือเหมือนถ้าสมมติว่าแฟนไปเที่ยวใช่ไหมคะหนูอยากให้เขาโทรมาบอกหรือส่งรูปให้ดูว่าแบบทำอะไรอยู่อย่าหายไปเลยแต่ขี้กังวล
คนที่จะเข้ามาหรือทัก direct IG อะไรน้องมาก็แล้วแต่หลังจากเนี้ยคือขอให้เห็นแก่ความดีของน้อง
ใช่
อันนี้
คืออย่าเข้ามาหลอกน้อง
ถูกต้องอันนี้คือสิ่งที่กูจะขอเลยนะแล้วก็อยากเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนได้เข้ามาทักเข้ามาคุยเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยได้อย่างเดียวเลยกูขออย่าหลอกน้องอย่าหลอกเขามึงเขาดี
เขาไม่ได้ไม่ฉลาดนะเขาฉลาด
เขาฉลาด
แต่ว่าเขาไม่ได้คิดร้ายกับใคร
คือบางทีเขา
ไว้ใจ
บางทีคือมุมเขาแค่อยากมีเพื่อนอะ ได้เขาถ้าเกิดเขา direct IG มาได้ไหมคะตอบไหม
ได้ค่ะ
IG หนูชื่ออะไรคะ
Sunflow Eva มาจาก Sunflower แล้วก็มี YouTube ด้วยค่ะชื่อว่า Sunflow Eva
เพลงคนสักนิดนึงนะ
ชื่อเพลงว่าอะไรคะ
ชื่อเพลงว่า See You ในฝันค่ะ
See You ในฝันน่ารักจัง
มีดนตรีไหมเหมือน backing track อะมีไหม
อ๋อมีค่ะตื่นเต้นนะพี่โอ
นี่พี่เข้าใจพี่เข้าใจพี่เข้าใจ
มึงดูมือเขาดิเฮีย
สั่น
มือคงไม่เคยผ่านมือคงไม่เคยผ่านผ้าเช็ดพื้น
ไหนนี่
เข้าไปลาน
นี่ดูมือเหมือน
โอ้ยหนูจะร้องไห้อ่ะ
หนูไม่ต้องร้องไห้เหมือนเขามี
ไม่เขาร้องไห้น้อง
เขามีโอกาสได้ทำ
เขามีโอกาสได้ทำร้องไห้แล้ว
เขามีโอกาสไงมึงเข้าใจป่ะเขามีโอกาสอ่ะ
ครั้งแรกเราทำฝันน้องให้เป็นจริง
ไป
มันมีโอกาสแล้วลูกมีโอกาสแล้ว
ลุยลูก
ดีใจไหมดีใจไหมดีใจเขาดีใจ
เพลงน้องน่ารักมากเลยอะรู้สึกได้
โทรหาใครอะ
โทรหาใครลูกน้องฟังเพลง
ไม่อยากให้เขาเศร้า
ไม่เดี๋ยวมาเพิ่งนะตอนนี้กูมีความรู้สึกว่าเหมือนน้องมาเนี่ยร้องแรกค่าเทอม
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการไมค์หมดหนี้นะครับ ถือว่านี่นะครับแขกผู้มีเกียรติทุกคนครับน้องเอวาชีวิตน้องมีความฝันครับ
ค่ะ
ถามว่า หนูไม่ต้องตอบลูก
อ๋อโอเคค่ะโอเค
พร้อมค่ะพร้อมค่ะ
See you again ในความฝัน
น่ารักเชียว
ฝันที่ฉันจะทำดีกับหนูสั่นนะเดี๋ยว
โอเค
โอเค
แต่ว่าเดี๋ยวพอร้องจริงจะเป็นเสียงผู้หญิงค่ะอันนี้เขาแต่งโมเดลดีให้เป็นให้ผู้ชายร้อง
ดีนะ
ก็เป็นแบบ See you again ในความฝัน
อีก object นึง
โอเค
synth pop มาก
น่ารักน่ารักเข้ากับหนูเข้ากับหนู
ขอบคุณค่ะ
เป็นไงเราเห็นเขาเรารู้สึกไงบ้าง
เรารู้สึกว่าชีวิตเราโคตรกักขระเลย
ไม่กูรู้สึกอะไรด้วยกูรู้สึกเหมือนเห็นพวกเราตอนเด็กๆอะตอนแบบตอนเข้าวงการใหม่ๆก็อย่างเงี้ยก็มีความฝันอย่างเงี้ยแหละแค่มีเพลงแรกแค่ได้เล่นอะไรแรกๆก็รู้สึกแบบดีใจไปหมดแล้วอะ
ไม่แต่ว่าเอวานี่คือถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีเผื่อเด็กๆใครบางคนแบบตามฝันอยู่แล้วยังแบบ
นี่ดูขนาดเขาพร้อมทุกอย่างนะเขายัง
มันยากมาก
เขายังไม่ได้มีโอกาสที่จะเฉิดฉายเลยนะปีกว่าจะ
ช่วยไม่ได้จริงๆ
นี่เห็นไหมต่อให้เป็นเด็กฝากเป็นเด็กเส้นก็ช่วยไม่ได้นะคือถ้ามึงมาแล้วแล้วมึงทำไม่ดีอ่ะเขาก็จะไม่มีคนให้งานมึงอีกมันเหมือนกับพ่อแม่เราฝากเข้าโรงเรียนที่ดีอ่ะคือเราเอาเงินไปยัดใต้โต๊ะแล้วมึงเข้าโรงเรียนที่ดีแต่ถ้ามึงเรียนไม่เก่งมึงก็จะสอบตก แล้วมึงก็จะต้องโดนไล่ออกฉะนั้นน้องๆทุกคนที่ดูนี่ตัวอย่างที่ดีนะว่าแบบต้องมีความสามารถด้วยต้องถีบตัวเองด้วย
จำวันนี้วันที่เราร้องไห้ไว้นะลูกนะแล้วเวลาที่เราหมดไฟอ่ะเอาตรงนี้ไปเป็น motivation ให้เราแบบไปได้อีก
แต่อย่าให้แม่ดูรายการนี้เท่านั้นเองแม่อาจจะไม่ค่อยชอบ แต่ว่าเทปนี้อิ่มเอมนะน่ารักนะน้องน่ารักนะแล้วก็หนูไป hang out ที่ไหนบ้างไหมกลางวันอะไรอย่างเงี้ยเที่ยวไหนบ้าง
หนูจะชอบไปวัดถ้าไปวัดบัวขวัญก็คงเจอเพราะหนูไปบ่อย
วัดบัวขวัญอ๋อโอเคแล้วก็พาหมาไปอาบน้ำ
ที่ไหนครับ
ที่ฮาโตะค่ะฮาโตะอยู่แถวทองหล่อใช่ค่ะหนูไป
ที่เดียวกับพี่เลยที่เดียวกับพี่เลย
จริงเหรอ
ใช่หมาพี่ก็หาหมอที่นั่นมีเที่ยวพารากอนอะไรอย่างงี้บ้างไหมแบบเดินเล่นอะไรอย่างงี้ hang out ที่ไหนบ้างไหมครับ
ถ้าไปชอบไปเอมบาซีเพราะว่าแต่หนูไม่ได้ไป hang out หนูจะไปทำภารกิจอย่างเช่นไปสระผม
ทำภารกิจ
สระผมทานข้าว
ใช่สระผมแบ็คคิว
ก็ส่วนใหญ่จะไปเอมบาซีแล้วก็กลางคืนไม่เที่ยว
ถ้าพูดจริงๆหนูอยากเที่ยวนะเพราะหนูอยากมีความรู้สึกแบบใช้ชีวิตเหมือนวัยรุ่นคนอื่นหนูอยากเที่ยวบ้างอยากฟังเพลงอยากเต้นอะไรแบบนี้ค่ะแต่ว่าไม่มีคนชวนไป
อ๋อจะไปคนเดียวมันก็เหนื่อย แต่ถ้าให้พวกกูช่วยก็อย่าเลย
ไม่กับซานิกับพี่โอ๊ต
ไม่มีพี่ว่า
พวกพี่ไม่เที่ยวกลางคืนพวกพี่กินอยู่ที่บ้านแต่ว่าบ้านพี่น่ากลัวผับอีกฝากน้องด้วยนะทุกคนนะแล้วก็เพลง
See you ในฝัน
See you ในฝัน
แล้วก็ขอคุยกับแฟนคลับแป๊บนึง
ได้เลยค่ะมาเลยค่ะ
หนูมีแฟนคลับใช่เรียกว่าพระอาทิตย์
ว้าวน่ารักเชียวชื่อด้อมหนูเหรอชื่อด้อมหนูเหรอพระอาทิตย์พี่เป็นหัวหน้าแฟนคลับได้เพราะว่าหัวพี่ล้านพี่เป็นหัวหน้าด้อมเลยเดี๋ยวพี่เป็นหัวหน้าด้อมเอง
ไม่รู้ว่าคนจะมองว่า fake ไหมคือหนูคุยกับแฟนคลับตลอดตอบ DM อะไรอย่างเงี้ยแล้วหนูก็อยากขอบคุณมากๆที่แบบวันที่หนูไม่มีใครเขาก็จะส่งมาหาหนูไม่ลง IG Story 1วันเขาก็ถามว่าแบบเอวาเป็นอะไรทำไมหายไปเหมือนเป็นเพื่อนออนไลน์ของหนูอยากขอบคุณจากใจจริงสำหรับแบบสนับสนุนทุกอย่างกำลังใจอ่านทุกข้อความก็ขอบคุณมากๆนะคะ
พี่บอกแฟนคลับพี่ได้ป่ะเหล้าเนี่ยเผาๆกันมากนะ
ใช่ไม่ต้องยื่น
เหล้าอ่ะไม่ต้องดินดีที่รู้จักกันมากนะเวลาไปไหนมาไหนอะไรอย่างเงี้ย
ทุกวันนี้เวลาไปเล่นผับคู่กันนะสิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือแฟนคลับกูไอ้นี้แล้วชอบนั่งโต๊ะหน้าเวทีใกล้กันแล้วก็ยื่น
ขยัน
ให้เหล้าเท่ากับแช่งนะครับนะครับ
จีบหนูหน่อยหนูไอไม่เป็นไหน
กล้องนี้นะคะกล้องนี้นะคะ
จีบหนูหน่อยหนูอ่อยไม่เป็นขอบคุณนะคะ
เอ็นดูเนาะ
น่ารักมากขอบคุณสถานที่นะครับผมลาวต้มลาว
อร่อยมาก
อร่อยมากซีนสเปซทองหล่อ13นะครับอาหารยอดเยี่ยมมาก
ดีมากค่ะ
อันนี้คืออะไรวะเซอร์ลอยอะไรสักอย่างโอ้โหโคตรดีเลยอร่อยมากอร่อยมากอร่อยมากอ่ะมาแวะมาทานกันนะครับทุกคนไปเจอกัน EP หน้า
ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย